ห้า เอ็กซ์ จาก iFlight นะครับ เป็น สไตล์ Whoop ตัวใหม่ในตลาดนะครับ มาดูกันเลยว่าข้างในกล่องมีอะไรบ้างนะครับ มี ยู เอส บี โฟมแพดสายรัด ใบพัด ตัวโดรน แล้วก็สติกเกอร์อยู่ในกล่อง ไม่เป็นไร ในกล่องเราไม่ดู เราไม่สนใจ ขอไปดูตัวโดรนก่อนนะครับ โอเค มาดูกันเลยนะครับ ตัวนี้เจ้าตัว Alpha แปดสิบห้า เอ็กซ์ ครับ จาก iFlight ตัวนี้ประกอบด้วยอะไรบ้าง เป็นโดรนขนาด แปดสิบห้า มิลลิเมตรนะครับ จากมอเตอร์ถึงมอเตอร์ แล้วก็หนักประมาณ แปดสิบห้ากรัมนะครับ โดยที่ไม่มีแบตเตอรี่ ตัวนี้รองรับแบตเตอรี่ สองถึง สี่ เอส นะครับ ที่พิเศษของมันนะครับ น่าจะเป็นตัว canopy ของมันเองนะครับ แล้วก็ตัวกล้องนะครับ ตัวนี้เป็นระบบดิจิตอลนะครับ ก็คือใช้กับ ดี เจ ไอ Digital เอฟ พี วี นะ กล้องที่ใช้เนี่ยเป็น Caddx Nebula นะครับ Caddx Nebula ซึ่งมันเป็นตัวเล็กกว่า Caddx Vista นะครับ ก็คือตัวตัวกล้องเนี่ยมันเปลี่ยนใหม่นะครับ แทนที่จะใช้กล้อง Original ของ ดี เจ ไอ เขาก็เปลี่ยนเป็นกล้องของเขาเองนะครับ ซึ่งข้อดีของมันคือมันเบาเบาลงค่อนข้างเยอะนะครับ บอร์ดเป็น เอฟ สี่ โฟร์ in วัน นะครับ อี เอส ซี ซึ่งโอเคเลยนะ ตัวนี้มีทั้ง โอ เอส ดี มีทั้งอะไรพร้อมเลยครบทุกอย่าง แล้วก็เป็นปลั๊กเสียบด้วยนะครับ จาก ดี เจ ไอ Caddx ไม่ใช่ จาก Caddx Nebula มาเนี่ยเป็นเสียบลงไปที่บอร์ดเลย โดยที่ไม่ต้องบัดกรีใดทั้งสิ้นนะครับ มอเตอร์เป็นมอเตอร์ขนาดหนึ่งเดี๋ยวนะ มองไม่เห็นหนึ่งสามศูนย์สามนะ มองเห็นไหมเนี่ยหนึ่งสามศูนย์สาม สามพัน K เอ้ยห้าพัน เค วี นะครับห้าพัน เค วี ทำให้เจ้าตัวนี้กับแบต สี่ เอส นะครับ สี่ร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์บินได้ถึง ห้าถึงเจ็ด นาที ผม test แล้วมันได้ประมาณ ห้า นาที แต่ว่าถ้าเกิดจะ push ให้แบตตายเลย ก็อาจจะได้ถึง เจ็ด นาทีก็ได้นะ เพราะว่าเอ่อผมบินแบบประหยัดแบตก็จบที่เซลล์ละ สามจุดห้า โวลต์นะครับ ก็ไม่แย่มากนะ ถึงจะถ้า push ให้เหลือ สามจุดสาม สามจุดศูนย์ นี่อาจจะอาจจะได้ถึง เจ็ด นาทีจริงๆ อย่างที่เขาบอกก็ได้นะ แต่ว่าอย่าเลยแบตพังเปล่าๆเนาะ โอเค อันนี้คือข้อดีของมันนะครับ สถานะการบินเอ็มแบบรูปรูปรูปลักษณ์การบินนะรูปลักษณ์การบิน ก็คือจะเป็นการบินแบบเริ่มๆหน่อย เพราะเขาจูนให้บินเพื่อระยะเวลานานขึ้นนะครับ ระยะเวลานานขึ้นในการบินนะ มาดูกันชัดๆอีกทีนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ใช้กับรีโมท ดี เจ ไอ นะครับ แต่ว่ามีอีก สอง เวอร์ชันนะครับ ตัวนี้มี สาม เวอร์ชันด้วยกันก็คือ หนึ่ง เจ้าตัวนี้ ดี เจ ไอ Digital เอฟ พี วี System สอง เป็นตัว Caddx สี่ เค นะครับ โฟร์ เค Camera กล้อง โฟร์ เค ก็เป็น Caddx Loris แล้วก็อันสุดท้ายก็เป็น Caddx Total อันใหม่นะครับ ตัว Mini หนึ่งพันแปดสิบ เอช ดี นะครับ ก็แล้วแต่ว่าเราถนัดแบบไหน แล้วแต่ว่าเราชอบแบบไหน มีแว่นแบบไหนนะครับ ก็ส่วนตัวผมก็ ดี เจ ไอ เอฟ พี วี นะครับ ตัวนี้แนะนำมากๆ โอเค เดี๋ยวไปดูคลิปบินกันเลยครับ